สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ เป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะคะ วันนี้ก็กลับมาด้วยอีกครั้งเรื่องการเช่าบ้าน EP 1 ตั้งใจไว้ว่า EP 1 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการเช่าบ้านว่ามันเป็นยังไง กับ EP 2 จะพูดว่าโซนไหนที่เราคิดว่ามันโอเคเช่าบ้านได้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ นี่คือ topic ที่จะพูดถึงนะคะในวันนี้ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่คุณควรจะรู้ก่อนจะไปเช่าบ้านนะคะ ก่อนเข้าเรื่องคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายอยู่บ้างนะคะ ข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไป กรุณาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อย่าเชื่อเพราะอีนี่พูดนะคะ ดิฉันรณรงค์ให้คนหาข้อมูลนะคะ Google เป็นสรณะที่ดี ถาม Google ก่อนไปต่อไม่ได้ แล้วสงสัยตรงไหนต่อ ค่อยมาถามดิฉันได้ไม่มีปัญหา แต่อย่ามาโดยที่ไม่มีความรู้ หรือไม่มีไอเดียอะไรเลยในหัวเนี่ยไม่โอเค เพราะว่าดิฉันพูดอะไรไปคุณก็จะไม่เข้าใจเนาะโอเค ก่อนเข้าเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือขอขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กด subscribe ดูช่องวิดีโอคลิปของดิฉันนะคะทุกๆอย่างที่คุณทำ participate กับช่องดิฉันเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้ดิฉันรู้สึกว่ามันยังมีคนดูมันเป็นประโยชน์กับคนดูเนาะก็จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะฮะโอเคเข้าเรื่องการเช่าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะคะยกเว้นแต่ว่าคุณมีญาติอยู่ที่นี่แล้วคุณอยากจะอยู่กับญาตินะก็ดีการเช่าบ้านเนี่ยหนึ่งต้องไปหาบ้านเนาะหาบ้านหาที่ไหน ก็จะสามารถหาได้ตาม Craigslist kijiji.ca นะฮะส่วนตัวเนี่ยชอบ Facebook Marketplace เดี๋ยวนี้ Facebook Marketplace เนี่ยทำให้การซื้อขายของหรือว่าการเช่าบ้านเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะกว่าสมัยก่อนนะคะที่ยังไม่มี Facebook Marketplace มันทำให้สะดวกเรารู้สึกว่าเวลาคุณติดต่อเข้าไปทาง Facebook Marketplace เนี่ยคุณติดต่อกับเจ้าของได้ง่ายกว่าการติดต่อทาง Craigslist ที่เราต้องใช้อีเมลนะฮะการขอดูบ้านถ้าคุณไม่จริงจังจะเช่าบ้านไม่ต้องไปขอดูเขานะคะนัดขอดูบ้านปุ๊บคุณก็ไปดูบ้านถ้าคุณชอบคุณก็ตกลงที่จะจ่าย damage deposit การเช่าบ้านของที่นี่เนี่ยสมมติว่าคุณหาบ้านมาได้ในราคา 1,000 เหรียญต่อเดือนก่อนเข้าย้ายเข้าอยู่เนี่ยเมื่อทำสัญญาเนี่ยเขาจะเรียกเก็บ500เหรียญก็คือครึ่งหนึ่งของราคาค่าเช่าต่อเดือนเป็น damage deposit damage deposit คืออะไร damage deposit ก็คือ มัดจำเผื่อที่เมื่อคุณเข้ามาอยู่แล้วคุณอาจจะทำความเสียหายเกิดขึ้นกับที่เช่าตอนคุณย้ายออกเขาก็จะเอาหักเงินส่วนนี้ไว้ซ่อมแซมนะคะหรือถ้าคุณไม่ได้หักเลยเนี่ยเขาก็จะคืนเงินส่วนนี้ให้นะคะซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกซึ่งถ้าเจอเจ้าของบ้านไม่ดีเนี่ยเขาก็จะพยายามหักตังค์เก็บไว้ดังนั้นในวันที่คุณไปเซ็นสัญญาคุณกับเจ้าของบ้านจะต้องเดินตรวจบ้านด้วยกันต้องดูว่ามีรอยแตกตรงไหนไหมมีรอยถลอกสีตรงไหนหรือเปล่าเฟอร์นิเจอร์ที่คุณเช่าเฟอร์นิเจอร์บางทีมันจะเป็น furnish กับ unfurnish นะคะ furnish ก็คือมีเช่าพวกรวมเฟอร์นิเจอร์ด้วยกับ unfurnish ก็คือไม่รวมเฟอร์นิเจอร์เป็นห้องเปล่าๆนะคะขึ้นอยู่ว่าคุณเลือกแบบไหนถ้าเป็น furnish เนี่ยคุณก็ต้องเช็คว่าข้าวของทุกอย่างมีความเสียหายตรงไหนไหมตู้เย็น work ไหมมันทำงานหรือเปล่าเตาไฟฟ้า มาทำงานไหมหน้าต่างมีรั่วมีอะไรหรือเปล่านะคะต้องเช็คทุกอย่างห้องน้ำเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะต้องดูแต่ถ้าเจอว่ามันเสียหรือมันอะไรเนี่ยคุณก็ต้องจดไว้แล้วก็ต้องบอกเจ้าของบ้านให้ซ่อมก่อนที่คุณจะเซ็นรับหรือจ่ายเงินออกไปนะฮะการเช่าบ้านมีการหลอกลวงเกิดขึ้นในสังคมแคนาดานะคะเราเชื่อว่าที่ไหนๆก็มีแต่ในสังคมแคนาดานั้นสิ่งที่จะพบได้มากเป็นประจำก็คือ บ้านเนี่ยจะสวยบ้านเนี่ยจะใหญ่รูปดูดีแล้วราคาถูกนะคะราคาถูกเกินกว่าที่มันจะเป็นไปได้อย่างเช่นคอนโดกลาง downtown ราคา 1,000 เหรียญอยู่คนเดียว1ห้องนอน1ห้องน้ำใจกลางเมืองเลยแล้วก็เจ้าของบ้านคนที่คุณ message ไปหาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ฉันไป vacation อยู่นะถ้าฉันอะโอเคมากเลยที่คุณจะ มาดูบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยู่ถ้าคุณชอบเนี่ยคุณสามารถโอน deposit มาให้ฉันได้เลยนะ500เหรียญแล้วเดี๋ยวฉันก็จะส่งกุญแจไว้ให้ที่ box office หรือว่าจะส่งจดหมายอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเข้าข่ายว่าหลอกลวงนะคะอย่าทำคุณอย่าโอนเงินเด็ดขาดถ้าคุณไม่เห็นบ้านถ้าคุณไม่ได้ถือกุญแจนะคะคือจะโอนเงินหรือจะให้เงินเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณได้กุญแจคุณเจอเจ้าของบ้านคุณได้เห็นบ้านแล้วนะคะถึงจะโอนถ้าโอนไปแล้วก็ไม่ต้อง message มาหาดิฉันถ้าโดนหลอกนะคะช่วยอะไรไม่ได้นะฮะแล้วในการเช่าบ้านเนี่ยมันก็จะมี list ของเอกสารที่คุณจะต้องใช้นะคะแล้วแต่ว่าจะใช้อะไรบ้างเท่าไหร่บางคนอาจจะไม่ต้องใช้ทั้งหมดแต่นี่ก็เป็นเอกสารที่เขาอาจจะขอนะคะอย่างแรกก็คือ proof of income นะคะ proof of income อย่างเช่น pay stub ในสถานะที่คุณเป็นอย่างเช่นเป็น worker ถ้าคุณเพิ่งมาถึงแคนาดาแล้วคุณไม่มี pay stub คุณสามารถใช้ bank statement ได้ว่าคุณมีเงินอยู่ในบัญชีเท่านี้เท่านี้นะ สามารถที่จะเป็นหลักประกันไว้ว่าเออฉันสามารถจ่าย rent จ่ายค่าเช่าเนี่ยได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ เอกสารอันต่อมาก็คือ bank statement ก็คือถ้าไม่มี pay stub ก็ใช้ bank statement ก็ได้ อันต่อมาก็จะใช้ reference reference คือบุคคลที่สามารถเล่าเกี่ยวกับลักษณะของคุณลักษณะนิสัยคุณเป็นคนยังไงเป็นระเบียบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมีความโหดร้ายในชีวิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยเจ้าของบ้านก็มีสิทธิ์ที่จะถาม reference เนี่ยสามารถให้ส่วนใหญ่อะเราจะให้2คน 2-3 คน คนเดียวมันน้อยเกินไปต้องให้ 2-3 คนเนาะแล้วเจ้าของบ้านเขาก็จะโทรไปถามว่าเราเป็นคนแบบไหน ไอคนที่ให้ reference เราก็ต้องมั่นใจด้วยนะว่าเขาจะให้ reference กับเราที่ดี ถ้าให้ reference กับเราแย่เนี่ยก็ไม่โอเคนะฮะ อันสุดท้ายเราคิดว่าถ้าสมมติในกรณีที่ซื้อบ้านหรือว่าในกรณีที่เช่าระยะยาวเนี่ยเขาก็จะขอ credit report ว่าเราเป็นคนเครดิตเราโอเคเปล่าอะไรเงี้ย เป็นคนที่จ่ายเงินตรงเวลาไหม เป็นคนเบี้ยวเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีเอกสารประมาณนี้นะฮะ ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการเช่าบ้านสิทธิในฐานะลูกเช่าบ้านเนี่ยนะคะ Tenants เนี่ยนะคะ คุณสามารถเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเข้าไปที่ BC Residential Tenancy Act หรือว่า RTA นะคะ เข้าไปอ่านตรงนี้ได้มันก็จะมีข้อมูลอยู่ว่าในฐานะลูกบ้านเนี่ย ถ้าคุณโดนเจ้าของบ้านเอารัดเอาเปรียบ คุณสามารถมีสิทธิ์อะไรยื่นฟ้องอะไรได้บ้างนะคะ ส่วนตัวไม่เคยใช้งาน เพราะว่าเจ้าของบ้านใจดีมาก เราถือว่าเราโชคดีที่สุดเลยที่เราได้บ้านราคานี้เจ้าของบ้านใจดีแบบนี้นะคะสิ่งที่ต้องรู้คำศัพท์ที่ต้องรู้ มันก็มีศัพท์ของมันนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันมีศัพท์คำหนึ่งที่สำหรับคนเช่าบ้านควรจะรู้ก็คือคำว่า sublet sublet คืออะไร sublet ก็คือการเช่าแทน อย่างเช่น สมมุติดิฉันอยู่บ้านคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วดิฉันจะกลับไทยไปสัก 3 เดือน แต่ไอ้3เดือนที่ฉันต้องกลับไทยไปเนี่ยบ้านที่ดิฉันเช่าเนี่ยฉันก็ยังต้องจ่ายทุกๆเดือนอยู่ ดิฉันสามารถคุยกับเจ้าของบ้านว่า เอ้ย ฉันจะไม่อยู่ 3 เดือน ฉันหาคนมาเช่าแทนได้ไหม sublet สัก 3 เดือน มีคนมาเช่าชั่วคราวเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินฟรี เราสามารถชาร์จเพิ่มก็ได้นะ นิดหน่อยพออะไรเงี้ย ให้มีกำไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ แต่การจะทำได้ไม่ได้นั้น คุณจะต้องคุยกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่เอะอะทำเองเลย เพราะยังไงเสียบ้าน property เนี้ย มันก็เป็นของเจ้าของบ้านเป็นของ landlord เนาะ จะทำอะไรเราก็ต้องบอกเขาด้วยนะคะ เป็นการเคารพซึ่งกันและกันฝรั่งเนี่ยนิยมทำกันนะคะ ช่วงแบบเขาจะไป vacation กันเป็นเดือนเงี้ยเขาก็จะหาคนมาเช่าบ้านแทนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปเปล่าๆแต่ว่าดิฉันไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็น privacy ส่วนตัวของเราพื้นที่ส่วนตัวของเรา ซึ่งเราไม่อยากเสี่ยงให้คนที่เราไม่รู้จักมาอยู่นะฮะ แต่การทำอย่างนั้นมันก็ดี ถ้ารู้จักคนเพื่อนอะไรเงี้ยที่เราไว้ใจเงี้ยมันก็ได้นะฮะ นั่นคือคำว่า sublet โอเค ราคาค่าเช่าบ้านขึ้นไหมทุกปี หลังจากที่คุณเข้ามาอยู่แล้วครบ 1 ปีเนี่ย เจ้าของบ้านมีสิทธิ์ที่จะขึ้นค่าเช่าบ้านในปี 2021 เนี่ยขึ้นได้ 1.4% นะคะ แต่ว่าในปี 2022 เนี่ยมันจะขึ้นได้ 1.5% ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้าน ดิฉันอยู่บ้านหลังนี้มา 6 ปีกว่าจะ 7 ปีแล้ว ไม่เคยโดนขึ้นค่าเช่าบ้านเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง การจะขึ้นค่าเช่าบ้านนั้น เจ้าของบ้านจะต้องบอกคุณเป็นลายลักษณ์อักษร 3 เดือนก่อนที่จะขึ้นค่าเช่าบ้านนะคะ ไม่สามารถแบบว่า เฮ้ย เดือนหน้าฉันจะขึ้นค่าเช่าบ้าน 1.5% นะ อย่างนี้ไม่ได้ ต้องบอกล่วงหน้าก่อน 3 เดือนนะคะ ถึงจะขึ้นได้ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันนึงที่เราต้องพูดถึงก็คือการโดนไล่ออกจากบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถให้ notice 10 วัน เขาเรียกว่า 10 day notice to end tenancy for unpaid rent or utilities ไอ้ notice เนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณไม่ยอมจ่ายเงิน จ่ายเงินไม่ตรงเวลา แล้วก็พูดง่ายๆก็คือถึงวันที่ต้องจ่ายเงินเราไม่ยอมมาจ่ายนั่นเอง พอเขาให้คุณเนี่ย คุณมีเวลา 5 วันตามเอกสารนะคะ ที่จะ 1. จ่ายให้ครบหรือ 2. ยื่นเรื่องไปที่ RTA นะคะ เพื่อที่จะหาข้อสรุปนะคะ แต่คือสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตเนี่ยคุณต้องคุยกับเจ้าของบ้านก่อนอย่างเช่นช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยปี 2020 ที่มันเกิดโควิดแล้วเกิดการปิดเมืองเนี่ยเจ้าของบ้านก็มาคุยกับเรานะว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับการจ่ายค่าเช่าบ้านยูโดนผลกระทบอะไรไหมซึ่งเราอะแน่นอนว่าเราโดนแต่เราบอกเขาว่าเรายังจ่ายตังค์ได้ไม่ต้องห่วงแต่คือเราเชื่อว่าอย่างเจ้าของบ้านเราอะคือเขาใจดีเว้ยเราสามารถคุยกับเขาได้ว่าขอพักไปก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาจ่ายทยอยจ่ายคืนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้เราเชื่อว่าคนที่เขาโอเคเจ้าของบ้านที่เขาโอเคอะถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณเป็นคนไปหาเขาเราไปคุยกับเขาว่าเอ้ยมันเกิดปัญหาแบบนี้ในชีวิตฉัน ขอพักค่าเช่าบ้านก่อนได้ไหมหรือว่าขอผ่อนจ่ายประมาณนี้เท่านี้เท่านี้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยมันคุยกันได้นะคะอย่าให้เรื่องมันแบบเงียบหายไปแล้วพอถึงวันที่ต้องจ่ายจริงๆแล้วคุณไม่มีตังค์อย่างเงี้ยอันนี้มันดูเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบนะมันเป็นเรื่องของคุณคุณจะต้องรับผิดชอบของคุณเองแล้วคุณจะต้องไปติดต่อเขาเพื่อที่จะบอกแจ้งเขาว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องหาข้อสรุปด้วยกันนะฮะปัญหามีไว้ให้แก้เข้าใจไหมโอเค แล้วก็การโดนไล่ออกข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่า landlord สามารถให้ notice 1 เดือนกับผู้เช่าสำหรับเหตุผลในการไล่ออกอย่างเช่น 1. รบกวนผู้เช่าคนอื่นหรือว่า landlord ด้วยนะคะคุณไปเช่าบ้านเนาะคุณก็ต้อง respect คนอื่นเขา 2. การกระทำอันตรายต่อผู้เช่าคนอื่นแล้วก็ landlord ด้วยถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรอันตรายซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คนส่วนใหญ่จะทำเนาะ 3. ไม่จ่ายค่าเช่าซ้ำๆนะคะหรือว่าจ่ายช้า 4. Serious damage to the rental unit ก็คือถ้าคุณทำความเสียหายแบบอย่างเช่นมันเคยมีข่าวนะคุณว่า ผู้เช่าบ้านที่แวนคูเวอร์เนี่ยเอาปูนซีเมนต์เทลงไปใน sink อ่ะซึ่งมันเป็นคอนโดมิเนียม unit เนี่ยคือมันแล้วมันเป็นคอนโดใหม่เจ้าของอ่ะ landlord คือแม่งน่าสงสารมากคือมันแบบมันไม่รู้เลยว่ามันจะต้องเสียตังค์เท่าไหร่ในการซ่อมแซมแล้วก็รื้อแล้วก็อาจจะต้องเสียให้กับ building ด้วยที่แบบไปโดนของคนอื่นเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันน่าเศร้าอ่ะ น่าสงสารแล้วก็โอเคไม่สามารถข้อที่5นะคะไม่สามารถจ่ายค่าซ่อมหรือว่าซ่อมความเสียหายที่เกิดขึ้นได้เขาก็สามารถยื่น notice 1 เดือนให้คุณออกจากที่ property ของเขาไปนะฮะข้อที่6ก็คือถ้าทำสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ของ landlord เนี่ยถ้าเขารู้เนี่ยเขาสามารถมีสิทธิ์ไล่คุณออกได้นะคะหรือว่าข้อที่7เนี่ยมีผู้อยู่ร่วมอาศัยมากเกินไปเราไม่แน่ใจนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีกฎว่าในบ้านหลังนึงเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะต้องรายงาน report กับทางรัฐบาลว่ามีคนอยู่กี่คนมีคนอยู่ไม่แออัดมากเกินไปอะไรแบบนี้ได้ สำหรับผู้เช่าบ้านอย่างเราเนี้ยคุณสามารถมีคนมาค้างได้นะเจ้าของบ้าน landlord เนี่ยไม่สามารถห้ามเราไม่ให้มีคนค้างได้แต่ว่าการมาค้างอ่ะมันก็คือการมาค้างชั่วคราวแบบวันสองวันอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่เป็นเดือน ถ้าคุณจะอยู่ระยะยาวแบบนั้นอ่ะก็จะต้องเรียกว่า roommate นะคะ ถ้าจะอยู่เป็น roommate คุณก็ต้องแจ้งเจ้าของบ้านว่าคุณมี roommate ถ้าต้องแจ้งเจ้าของบ้านว่ามี roommate อ่ะ คุณก็ต้องเขาก็อาจจะ add ค่าใช้จ่ายขึ้นมา เพราะว่ามันจะต้องมีการใช้น้ำใช้ไฟมากกว่าเดิมเนาะ เพราะมันมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาอยู่ด้วยนะคะอันต่อมาเป็น 2 เดือน notice ไล่ออกนะคะ อันเนี้ยเป็นข้อที่เรารู้สึกว่าเราเคยเห็นเพื่อนโดนนะคะ ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการ property ของเขาต้องการ บ้านของเขาเนี่ยคืนเพื่อที่จะอยู่อาศัยเองหรือว่าจะให้ญาติอะไรก็แล้วแต่มาอยู่ของเขาเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งล่วงหน้าคุณ 2 เดือนว่าจะต้องเชิญออกนะ เพราะว่ามีเหตุจำเป็นที่เขาจะต้องกลับมาอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ ต้องให้ล่วงหน้า 2 เดือน ถ้าเจ้าของบ้านจะขายบ้านหรือว่าคอนโดที่เป็นของเขาเนี่ยเขาจะต้องให้ notice คุณ 2 เดือนนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายแห่งการไล่ออกนั้นก็คือ ถ้าเขาจะต้อง ทำการ renovate ปรับปรุงใหญ่นะคะ เป็น major renovate เนี่ยจะต้องให้ notice 4 เดือนในการยื่นออกนะคะ นี่ก็คือการโดนไล่ออกต่างๆ การจ่ายค่าเช่าบ้าน ตอนที่คุณทำสัญญาในการจ่าย deposit ตอนแรกเนี่ย ในสัญญาจะต้องระบุด้วยว่าคุณจะต้องจ่ายค่าเช่าเนี่ยทุกๆวันที่เท่าไหร่นะคะ เป็นการกำหนดการ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่จ่ายวันสุดท้ายของเดือนก็จะจ่ายวันที่ 1 และเมื่อ deadline มาถึงวันกำหนดมาถึง คุณมีสิทธิ์จะจ่ายในวันนั้นได้จนถึงเที่ยงคืนนะคะ คุณสามารถจ่ายยังไงได้บ้าง สามารถจ่ายแล้วแต่บ้านแล้วแต่เคส บางคนจ่ายเงินสดอย่างของเราจ่าย e-transfer e-transfer คืออะไร การโอนเงินที่นี่ของแคนาดาเนี่ยมันไม่ได้มีเลขบัญชี หรือคือมันก็มีเลขบัญชีคุณ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เลขบัญชีในการโอนเงิน มันใช้อีเมล address ฟังไม่ผิดค่ะ ใช้อีเมล address ในการโอนเงินค่ะ ก็ไปขออีเมล address ของคนที่คุณจะโอนเงินให้ แล้วคุณก็ใช้แอปพลิเคชันธนาคารในมือถือ หรือว่าจะเข้าไปทางเว็บไซต์ก็ได้ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีให้ send money คุณก็ send money กดคลิกเข้าไป แล้วก็ set up account ของ landlord ของคุณขึ้นมา แล้วคุณก็ส่งเข้าไป แล้วมันจะไม่มีให้ทิ้งโน้ตนิดนึงว่าคุณจะพูดจะทิ้งข้อความอะไรไว้ไหม อย่างดิฉันทุกครั้งทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยดิฉันก็จะส่งเงิน แล้วก็จะ message ไปบอกว่าอันนี้เป็น rent เป็นค่าเช่าของเดือนถัดไปนะ เป็นเดือนนี้เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยจากเป็กกี้ดิฉันก็จะส่งแบบนี้ทุกเดือน การ e-transfer เป็นส่วนตัวเป็นวิธีที่ชอบมาก เพราะว่าใช้เวลาประมาณไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งเมื่อก่อนเราจะใช้เงินสด แล้วก็ไปจ่ายไปเคาะประตูแล้วก็จ่ายกับเจ้าของบ้าน อันนี้น่ารำคาญเพราะ 1 คุณจะต้องไปกดเงินที่ธนาคาร 2 คุณไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านแม่งจะอยู่บ้านหรือเปล่านะคะ บางคนบางบ้านจะให้จ่ายเป็นเงินสดใส่กล่องไว้ก็คือคุณเอาเงินสดมาใส่ซองจดหมายหรือว่าถุงซิป แล้วคุณก็จ่าหน้าซองว่าเป็นของคุณ แล้วคุณก็ไปหยอดใส่กล่องในบ้าน บางที่บางบ้านเนี่ยเขาจะมีกล่องนะคะ ซึ่งเคยมีว่าหายไม่ใช่ของดิฉัน แต่ว่ามีคนโดนทำหายหรือว่าโดนขโมยอะไรแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ safe โอนให้เลยดีกว่าง่ายดี สะดวกดีด้วย บางคนจ่ายเป็นเช็ค เป็นเช็คก็ ก็ได้แต่เราไม่มีเช็คเราก็จะ e-transfer ไปนะฮะ ก็ดูบ้านดีๆนะฮะ น่าจะประมาณนี้สำหรับการเช่าบ้าน ในคลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงโซนเช่าบ้านในแวนคูเวอร์นะคะ ซึ่งส่วนตัวเราก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงดี เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตเนาะ ถ้าทุกคนที่ดูอยู่อยากรู้อะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับโซนเช่าบ้าน ทิ้งคำถามไว้ ฉันจะรวบรวม ดิฉันจะรวบรวม แล้วก็จะมาหาข้อมูลให้ แล้วก็ทำคลิปให้นะคะ ว่าพวกคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการเช่าบ้าน คือหลายๆคน message มาว่าอยากดู การเช่าบ้านราคาถูกจังเลยครับ หายังไงให้บ้านราคาถูก หายังไงกับบ้านราคาถูก เอาจริงๆนะคุณมันแล้วแต่ช่วงแล้วมันแล้วแต่ดวงด้วย คือคุณต้องค่อยๆหาการหาบ้านที่คุณชอบ location ที่ดี เพื่อน ผู้เช่าบ้าน roommate ที่โอเคเนี่ยไม่ได้หาได้ง่าย รวมทั้งราคาด้วยนะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนที่สนิทกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันมามั่นใจว่าจะไม่แตกหักกันถ้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณไปเช่าอพาร์ตเมนต์1,000 กว่าเหรียญอยู่ 2 คนมันก็คุ้ม แล้วก็เป็น area ของคุณไปเลยอย่างเงี้ยก็ดีนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆหานะคะ จาก Facebook Market หรือว่าจากKijiji หรือว่าจะใน Craigslist ก็ตามนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยจะได้รู้ได้ไอเดียคร่าวๆว่าถ้าจะมาเช่าบ้านในแคนาดาในแวนคูเวอร์เนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นอารมณ์ประมาณไหนนะคะ <sighs> เหนื่อยก็ประมาณนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ มีคำถามอะไรก็ message มาบอกก็ได้ หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างไว้ก็ได้นะคะ จะรวบรวมแล้วก็เอามาทำค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย